อันนี้ไทยนาตินบ้านอันแถวทางห้อมเขาอันวัดดอนนี่แหละคืออันไปเบื้องนี่ก็เป็นนาตุคอนสวรรค์นี่นะตะกี้เทียงนาตุคอนสวรรค์ตะกี้แหละไปมองอันเห็นอยู่นี่ก็เป็นอันนั้นย่างขึ้นไปกันเป็นอันนั้ขึ้นไปทางอันทางห้อมเขาวัดดอนเอตัวนี้ทางห้อมเขาวัดดอนแล้วต้นนี้เออ ทงนาะ <Nice, huh? S 1> เออทออ oh <my> างตัวนี้กันทางลงไปวัดดอนตัวนี้เออตัวนี้มุมเดินเตบา used ้านยูสต์บีเขาหอมตัวนี้ก็เป็นหอมลงมานี่เป็นทางเขาว,วัดดอนเออนองกำแสนบ้านนอานี่แหละ ธงน้าสธานใต้บ้านฝั่งไสยแฮบ้านแพระสะเือตะกิ้ยางรดงลองหลุดจักนะัอันนี้ก็รถทั้งลาดลงไเป็ดหัวผภาวัดดอน อันทายอยู่ปากห้องเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่แหละปากห้องทางอันจะขึ้นไปหัวผ่าเด้อเฮลโหลทายสบายดีงามสวยงามส่วนบัวหองบัวเออปากห้องปากห้องนี่แหละบริเวณนี้ครัวครัวนี่จะซิฟปีหลังมือเขาเจ้าอันน่ะสโลงกัน เขาอะไรก็ได้มาสลองน้องข้าเจ้าวันส์สนองมงข้าวเจ้าสลองก็ยช่มงจริงมงนี่แหละแต่ว่าเห็ดเป็นเฮห็ดละผมเให้พี่น้องอยู่ทางอเมริกาออสเตรเลียถา้าบุรีมายามบ้านกันนี่เด้อปากห้องถ่ายไม่เบิ่งเด้อร์เาวบอถ่ายเด้อร์พักบ้องพัพก,บงพกบ้องไอป้อปลาหน่อยปลาได้หลายปลาโอทิกิตตึกตึกเบ็ดอ,อันนี้หนองแท้ๆละ่ะนองค้าแสนนี่ล่ะเบงกอร์เด้อหนอง ผมม่พี่น้องผู้ได้ได้มาประเทศเฮาบ้านเฮาอามินมาผู้ได้อยู่สิฐานใต้แถวเมืองหาดเจ้ฟองนี่ละปากห้องนองคำแซนนี่แหละแต่สมัยตะกี้บริเ,เวณนี้มันมองขนอยตึกเบ็ดตึกมองบ่ลีแถวนี้นะอะดอนกลางได้ดอนกลางโอ้สมัยตะกี้มาซ้อกันนะซ้อประกาศได้เพชร

เราเรียงเป็ดโอชิเกอเดอเดไล่ไล่ขึ้นคอกบ่ไล่ขึ้นคอกบ่ลเลูกาเออ ตัวนี้ต้นโพแถวนี้แอ้ต่สมัยขอจื้อได้เห็นแล้วได้ใหญ่ขึ้นมาเกิดอยู่สิฐานอันนี้ก็วัดดอนวัดดอนสิฐานใต้เออท่าที่พอยเมย์เยอเพันก็ัวรรค์นครพันปนสวรรค์ละ เหลือเท้าเหละอไส้กัมไส้เวินฉะนั้น่าชีวิตคนเราเกิดแก่เก็บตายไม่มีใครอันใดหลีกเลี่ยงได้ความตายเขียนคอทุกบาทยางมาสนนั่นน่ะฉะนั้นพยายามสร้างความดีไว้จะดีจะซัวพ่าก็อยู่ที่ตัวเขาทำจะสูงจะต่ำก็อยู่ที่การทำตัวของเขาพนว่าก็ โอ้ยขอทอดสมัยนั้นพายพา,ายเหื้ามาร้องเพลงกันน,นะบอลำปอดสลัดนะน้ำท่วมทิมเพียน้ำขึ้นล้นฟังไหลท่วมทางบันหอมทิมเพียจะบนเทาดทายหูบออกไปเลยฮะมาปากฮองเด้อ น้ำขึ้นล้นฟังไหลทุ่มทางบัลหอมทิมเพียพี่น้องต้องถึกสูญเสียบัลหอมทิมเพียเสียพลละปูอจองเอาัวควยคนควยมั่งเพมังูอุ้มเอาลานอุ้มเอาลูก ถึงเขาถูกน้ำท่วมบโ่โลงน้ำคลองไหลลังไหลพันทางพันเข้าในนาพี่น้องต้องลังน้ำตาเลี้ยวลงทงนาน้ำขึ้นลุนทงถ้าแขกสายฝงสิทานใต้น้ำท่วมจนโหง พี่เขือตายเกี้ยงโบจงน้ำบาบยอมลงโทซาเป็นกรรมลงเหือลงเพแก่ของป้าเฮือนไกลห่างขามทงเก่งป่ายางหรือทางบ้านซาละขาม เวันเจ้าเอ้ยบ่เลยจะนาใจดำปล่อยให้ฝนตกลงน้ำนำปล่อยให้น้ำท่วมเมืองสายฟองน้ำคองไหลลังไหลพันทางพันเข้าในนาพี่น้องต้องลังน้ำตา เลี้ยวลงทงนาน้ำขึ้นล้นฟังขอวอนเทวานาคานั้นสวยปกป้องปีนะ่ยาให้น้ำนองยให้น้ำคงขึ้นทั่วทิมเพียเอาทายอยู่ปากห้องเดอ้อนี่ บ้านฟังใส่เฮบ้านแพ้ใส่บือของพวกขน้อยเนาะนี่แหละเพิ่นว่ายสิบตีลำ่ำสาวปีลำ่ำจงได้กลับมาหยามบ้านเนาะเพิ่นว่าเนาะนี่แหละเพิ่นว่าเกิดเป็นคนนี่พิ่นว่ายทำเนียมคือนกเจ้าเพิ่นว่าเนาะยามว่าบินเพิดพายข่าวแจ้งดังนกหยางผมเอพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า,วาความดีก็ความดีความสวัวก็อยู่ที่ตัวเขาทำเนาะ สิสูงสิต่ำก็ยุทธการทําตัวของเขานี่ผมแม่พี่น้องเออเ,ออเ,ออเ,ออเนว่าเกิดเป็นลาวลาวนี่ผล่าเป็นคนดีคือ่นว่าได้กินสิ้นตอนหนาได้กินป่าตอนใหญ่ได้กินยังก็ยืนให้บ่เคยได้ตนนันีกันพ่อแม่พี่น้องเอยหักกันไว้แทงกันไว้ความสาม,มาัคีเป็นบอ่อเกิดแห่งความพลังเิ่นว่าเน,น,เนาะนล่นเพิ่นว่าอันนี้กับบริเวณอืมอ,อันเป็นพวกกันบริจาคเ่าการ การก่อสร้างขัวปากทองมวัสดุสนาออันนี้บริเวณนิธามันพ่อแม่พี่น้องทั้งกัน USA บอกหรือว่าทั้งแต่เบิ่งซื้อเจ้าของเด้อทาบุตรมาบ้านเนาะอืืืมมมอออันนี้แม่นอันนี้แม่นต่างประเทศวัสดุเนาะ

เฮ้ยไม่ลอสงสนบกักขันน้อยเด้ออยู่บ้านเนาะเออเออสนบักขันอยู่แถวทางไปทางหัวพานตัวนี้ถ้ากันชีลดสิไปบนหัวมีสวัสดียี่ห้อยัางนอสิยี่ห้อบักขันบอก

ท่านน้อยบ้านเนาะเสียบออก็กรอมสมเจ้าสมในบาทโอเอคท่านน้อยบ้านเอาเดอ้อหนุกเดอ้อทาไปโมพานี่มันบอกอยากบคนอนบอสมัยตะกี้

这个我不敢